เมื่อก่อนหลวงพ่อชอบไปงานศพนะงานอื่นไม่ไปหรอกไม่ชอบไปงานศพนะใจมันพิจารณาธรรมะเออคนนี้เขาสแสดงธรรมะให้เราเห็นแล้วเขาตายให้เราดูแล้วก่อนตายบางคนรวยบางคนมีชื่อเสียงมีอะไรต่ออะไรมากมายสุดท้ายไม่มีอะไรเลยที่จะติดตัวไปได้เหลือความดีความเลว ถึงเวลาเจอเผาศพลูกหลานเข้ามาอ่านประวัติไปฟังเรารู้จักคนที่ดีเนี่ยคนที่ตายฟังประวัติเราไม่รู้ประวัติใครทําไมมันดีเหลือเกินก็เวยเกันไปตามธรรมเนียมแล้วก็อธิษฐานขอให้ไปสวรรค์ไม่ต้องอธิษฐานคนเราตายปุ๊บเกิดปับ๊บ ายเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้นแหละไม่ต้องมานั่งรอให้เราอธิษฐานส่งไปที่โน,น้นส่งไปที่นี่หรอกสิ่งที่ส่งเขาได้คือกรรมและกรรมสําคัญคือกรรมของตัวเขาเองแหละกรรมที่เราส่งให้บุญที่เราส่งให้นะบางทีก็ได้รับบางทีก็ไม่ได้รับโอกาสที่ได้รับนะมีไม่มากหรอก อย่างถ้าไปเกิดตายปุ๊บไปเกิดเป็นหมายกรวดน้ําไปให้หมาไม่รู้เรื่องนะหรือไปเกิดเป็นคนเราทําบุญไม่ให้เขาไม่รู้เรื่องหรอกนะไปเป็นเทวดาพอตายปุ๊บขึ้นไปสวรรค์พวกเทวดามาแสดงความยินดีนคนที่เพิ่งขึ้นไปใหม่บอกเดี๋ยวหมดการต้อนรับแนละ้วจะกลับมาเยี่ยมญาติมิตรนะไม่ทันหรอก ญาติมิีตายไปหมดแล้ว,วเวลาของมนุษย์กับสวรรค์ความเร็วแตกต่างกันระดับความเร็วไม่เท่ากันมิติมันต่างกันงั้นจะไปเป็นเทวดาเนี่ยเราทำบุญให้ไม่รู้เรื่องอนะ่ะไม่ได้รับหรอกนี่ไปเป็นพหมไม่ได้สนใจใครเลยทำความสงบเข้ามาหรือไปเกิดเป็นสัตวนะ์นรกอ่ะ สันนรกไม่รู้เรื่องนะชีวิตจมแต่ความทุกข์รับส่วนบุญไม่ได้ตัวที่รับส่วนบุญได้จริงๆมันมีเปรดอยู่พวกหนึ่งนะเขาเรียกประตูไปชีวิตกับเปรดเปรดพวกนี้มันมีสภาวะที่ใกล้เคียงกับคนมากเลยทางอีสานบางทีก็ไปเรียกพวกนี้ว่าพวกบางบทนะเคยได้ยินไหมพวกบางบทพวกบางบทเนี่ยชอบไปอยู่ ใกล้ๆครูบาอาจารย์เมื่อก่อนก็มีคนหนึ่งนะไปงานศพหลวงปู่เทศพอไปเผาศพเสร็จนะอีกวันหนึ่งเขายังพักอยู่ที่วัดวัดสาขาไ,ได้ยินเสียงคนกำลังอบพยพคนข้าวผลของต้อนวัวต้อนไกยนะพวกนี้ สภาวะมันเหมือนคนเลยนะมันทำมาหากินอะไรคล้ายๆค,คนอะ่ะถามดูว่าจะไปไหนบอกจะย้ายที่อยู่ล้วตรงนี้ไม่มีเนื้อนาบุญอยู่ไม่ได้รับส่วนบนุญล้วก็จะหนีไปอยู่ที่อื่นที่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ภาวนาอยู่เนี่ยคนไม่เอาไหนนะแต่ทั้งเปรตมันยังไม่อยากอยู่ด้วยเลย มันยังย้ายบ้านหนีนะอะอบะยกันพากันไปเนี่ยมันมีสัตว์น้อยชนิดนะที่ว่าเราทำบุญแล้วก็รับได้เพราะงั้นเราไม่รู้ว่าเราตายแล้วเราจะเป็นสัตว์ชนิดไหนเพื่อความปลอดภัยเราสร้างบุญสร้างกุศลของเราด้วยตัวของเราเองไว้ก่อนไม่ต้องมารอให้คนอื่นเขาอุทิศให้